สรุปค่าชดเชยคดี จอห์นนี่ เดปป์ แอมเบอร์เฮิร์ด หากจ่ายไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น จอห์นนี่ เดปป์ชนะในคดีฟ้องหมิ่นประมาทแอมเบอร์เฮิร์ด โดยศาลตัดสินให้เดปป์รับเงินชดเชย สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ค่าเสียหายนี้มีมูลค่ามากกว่าที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ จึงทำให้เดปป์จะได้รับเงินที่ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนทางฝั่งเฮิร์ดจะได้รับค่าเสียหายจากการถูกหมิ่นประมาทเช่นกัน เป็นจำนวน สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามทนายของฝั่งเฮิร์ดกล่าวว่าเธอไม่สามารถจ่ายค่าปรับกว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐได้แน่ๆ ทางสำนักพิมพ์ Washington Post กล่าวว่าในเร็วๆนี้เฮิร์ดจะมีงานแสดงเข้ามาถึง สอง เรื่อง ซึ่งประกอบไปด้วย Run Away With Me และ In the Fire โดยเธอสามารถนำค่าตัวจาก สอง เรื่องนี้ไปจ่ายได้ แต่หากตรงนั้นยังไม่พอจะต้องมีการตรวจสอบทรัพย์สินที่เฮิร์ดครอบครอง และค่อยคำนวณจากตรงนั้นอีกที วง BTS พบประธานาธิบดี joebiden ที่ทำเนียบขาวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาวง BTS ได้เดินทางไปพบ joebiden ประธานาธิบดีสหรัฐที่ทำเนียบขาว เนื่องจากเดือนพฤษภาคมของทุกปี เป็นเดือนที่ชาวอเมริกันให้ความสำคัญต่อมรดกทางวัฒนธรรมของอเมริกันเชื้อสายเอเชีย โดย BTS ได้ไปช่วยระดมทุนเพื่อความยุติธรรมในสังคมอเมริกัน ภายใต้แคมเปญ Match a Million และสามารถระดมทุน หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วยังไปพูดคุยกับไบเดนถึงการอยากมีส่วนช่วยในการหยุดการเหยียดเชื้อชาติเอเชีย จีมินกล่าวว่าเรารู้สึกแย่ที่ช่วงหลังๆ ได้ทราบเรื่องการเหยียดเชื้อชาติที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงความรุนแรงต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับชาวเอเชียอเมริกัน เราจึงอยากใช้โอกาสนี้เพื่อบอกจุดยืนของเราในเรื่องนี้ ทางทำเนียบขาวได้กล่าวถึงความสำคัญของการที่ BTS มีความสามารถในการเป็นกระบอกเสียง ความหวัง และแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ได้หันมาสร้างพลังบวกให้กับโลก เจ้าของเพลงเทศกาลสุดฮิต All I Want for Christmas is You โดนฟ้องก๊อปเพลง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคงไม่มีคริสต์มาสไหนที่เราจะไม่ได้ยินเพลง All I Want for Christmas is You ของ Mariah Carey ที่เขียนร่วมกับ Walter Offensive แต่อยู่ดีๆ ทั้งคู่ดันถูกฟ้องโดย Annie Stone ที่อ้างว่าทั้งคู่ไปก๊อปเพลงของเขา และมีเพียงชื่อเพลงและท่อนเล็กๆ ในเพลงที่คล้ายคลึงกัน เวอร์ชันของ Carey ถูกปล่อยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และกลายมาเป็นเพลงประจำเทศกาลคริสต์มาสที่สถานีวิทยุเปิดอยู่เรื่อยๆ ส่วน Stone กล่าวว่าเวอร์ชันของเขาถูกเล่นอย่างถล่มทลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พาเมล่า คอสลิน อัยการจาก แอล เอ ที่เชี่ยวชาญด้านลิขสิทธิ์เพลง กล่าวว่ามีเพลงกว่าร้อยเพลงที่ใช้ชื่อว่า All I Want for Christmas is You และชื่อเพลงซ้ำก็ไม่ถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์ ในส่วนของเนื้อเพลงและดนตรีนั้นยังไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง แต่หากมีส่วนที่คล้ายกันมากกว่านี้ คงจะต้องพิจารณากันอีกทีสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว น้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะสามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ